แน่
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือช่อง PYB Finland Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมก็ กำลังจะกลับ อีสาน มาแวะทานข้าว
มือเขาจะแถลงข่าว
ไปทานข้าวลูกก็นั่งเฝ้าพ่ออยู่ ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชิบะจิ ชิบะกะเด ชินากะนะอาจิกะจิ ชิจ่าแล้ว ทุจ่าแล้ว ทุจ่าแฟนคลับแล้วลูก ทุจ้า สวัสดีค่ะในเร็ว สวัสดีค่ะในเร็ว คุณแม่
ป้าหยำอยู่
ทำไมเอาลูกมาหล่อๆอย่างนี้ลูกคุณแม่
ลูกแม่แพรวก็ต้องเข้มแข็ง
พอดีมาทำงานที่กรุงเทพก็เลย ก็เลยเอาลูกมาด้วย แต่ว่าลูกก็นั่งเฝ้าคุณพ่อคุณแม่ทานอาหารอยู่นะฮะ อะไรแม่ทำอะไรอ่ะ
ส่งเธอก็แตกดู
ก็มันขาดอะแม่
โอ้ยตะกี้เดียดให้แตกสองสันพร้อมดิ
แตกสองชั้นเห็นแต่ตรงนั้นเหลืองๆนี่ แตกสองชั้น
สองสันนี่ดี
แต่คนกำลังปีไปว่า
ที่เหลือมีได้ไหม
หนูรอคุณพ่อคุณแม่กินข้าวค่ะใช่ไหมคะ หนูรอคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ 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 ใช่หรือไม่ใช่
เมษายนเกือบเต็มเดือนแล้ว
ในขณะที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ทานอาหารอยู่ ไอ้ตักนายตักก็มานั่งรอ
มี มีบางค่ะ ค่ะดูตัวเดียว
ผมผมมันเสีย แต่บอกคุณแม่ หอยนั่งร่วมเหมือน
หอยแครง
มีอะไร
ตัดมาติดเลย นายตะนั่งรอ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  นายตะนั่งรอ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 
หน่อย
นายตะนั่งรอนายตะนั่งรอนายตะนั่งรอ นายตะนั่งรอ พอดีมาถ่ายรายการคุณแม่มาถ่ายรายการที่ Workpoint นี่ฮะผมก็เลย เอาลูกมาด้วยตั้งแต่วันสองสามวันก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่ ขอนแก่นเราไปเดินไปทำงานอัดเสียงเพลงใหม่นะฮะผมเป็นเป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะ
อยู่พนันเป็นสารนานก่อน
แล้วก็พรุ่งนี้กลับบ้านที่ยโสธรไปส่งลูกให้คุณยายทวด
ไม่บอกทหารนั่นมัน
ชิหมาน้อยค่ะ ชิหมาน้อยป้าป้าจ๋า ชิหมาน้อยจ๋า กินข้าวอยู่ข้างทางพี่น้อง ทานข้าวอยู่ข้างทางรถตู้จอดอยู่นี่ ใส่คาซีทพี่น้อง คาซีทนาริตะ เดินทางต้องมีคาซีทด้วยนะ จะได้ปลอดภัย
ตั้งแข็งนี่เหลือนะ
รู้ไหม รีบตามมารีบตามมา
ขอทองกอดทองกอดทองหนู
อะไรนะ
กอดทองแหวนหนูแหวนหนูเบี้ยว แหวนหนู
ไม่เบี้ยวแม่มันบุ้ม
ตาเอสวัสดีค่ะ
ได้ ได้กลับบ้านไปหายายทวดแล้ว ยายทวด
เอไม่ถูกลูกเลยอ่ะโอ้ยมาอยู่ดูทั้งวัน ตอนนี้เขากับใส่ค่าซีดด้วยพี่น้องเด้อ ขั้นตอน
น้อยไม่ต้องเลียลูกมัน
ลูกชิ้นหิวไป
หิวอะไรไม่ให้ลูกกินเลย
เรีย
แข่งนางฟ้า
แม่
อะไร
แม่วินปะเนี่ย
กินอะไร ก็อยู่เฉยๆนะ
อะไร
แค่มีหนูแดงหมดแล้วน่ะ
เช็ดมือเช็ดไม้เช็ดเท้ายัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ลูกมาเล่าสัญจรพี่น้องเอ้ย
คุณ ได้ยินเสียงมาล่าแบบขาดีดดองดอง
ห่อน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 
โอ้ยหอนเลยว่าต้อง
นี่อันนี้ไม่เปิด
ไปนั่งกันไปนั่งข้างในคุณ
จะนั่งหน้าเอง
ที่ซุกครับแท้
นั่งข้างใน
โอ้ย
เอาโทรศัพท์ฉันดิ
คุณน่ะ
โอ้ย
โอ้
แคบนอนกดก็
เอากระเป๋ามาให้หน่อย
อุ้ย
เอาปิดกับน้อง
ไม่
เจอกระลมแห้งหมดเนาะบริสุทธิ์เยอะ
คันเลยคันเลย
โอ้โหอะไรพัน
ใช่เหรอ ชิจามาจิจ้า ชิจามาจ้าจ้า ดีดดกดกดกมันกบพี่น้อง
โอมโอมเปียง
โอ้ยตื่นเต้นเหรอวะ
โอมมันลึกกึยมันลึกกึยมันลึกกึยเปียง
เอาไป
โอมมันลึกกึยมันลึกกึยมันลึกกึย
อันนี้หนูหลานหนูอันนี้เป็น
เออ
กระปุกให้หนู
เออมันลึกกึยมันลึกกึยมันลึกกึยเปียง
อืม
นี่นะ
คุณน่ะ ถือกันก็นางเอกค่ะ
เดี๋ยวหายที่ถอดเด็กนะเด็ก
<laughs>
โอ้มันลึกกึยมันลึกกึยมันลึก
นั่นนี่บอก
กึย
เอามา มันจริงเหมือนทางเงินบอก
เดี๋ยว
มันลึกกึยมันลึกกึย
นับไปเลยสิ
ขั้นแขวขั้นแขว แขวมันเหมือนหนา คนจ่วยน่ะคนจะเล่นคนจะเล่น
เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายบอกให้เลี้ยวขวาพี่
บอ ใช่จ้ะ
ว่าอยู่
ห้าว
เดี๋ยวคิดก่อน
โอ้น่ะโอ้ยลูก
เพราะว่า
โอ้มันกึกกึยมันกึกกึยมันกึกกึย
ให้สิขึ้นฮอดไผเนาะหน้ากับหลานเนาะ
มันสั่นแท้ง
โอ้น่ะโอ้ย
อาหมูน่ะ อาหมูน่ะ
<laughs>
อาหมูน่ะ
อุ๊ยลูก
อาหมูน่ะ คิดถึงกันไหมล่ะ เฮ้ย
เออ
อาบาลา
พี่เพราะ
อะโอมาโอ้มาลึกกึยมาลึกกึยมาลึกกึยเพียง
ทุกสิ่งที่
โอ้มาลึกกึยมาลึกกึยมาลึกกึยเพียง
นั่นมันสินะ
หนา
พี่เลี้ยวขวาบ่
ขวาจ้ะ
นั่นน่ะ
โอ้ยหนู
<laughs> ทุสั่งกะกะ
อาจจะไม่เจอกับเรา เพียง
<laughs>
โอ้
มันเลยสิเลยช่วงสมุนพอเป็น
โอ้ยบ่ทันเพียงอยู่
จะเป็นอะไรอยู่นี่
ขั้นเขียวคนไหนขั้นเขียวคนไหนขาคนขาคน
เมื่อไหร่ส่วนพอเป็น คือลง
อ้ำ
อันไหนโอมาลึกกึกึ
ว่าไงคะ
อ่า
ไงไปล่ะ หืมเหมือนไปล่ะ
นับเซเว่นบันหนึ่งสองสามสี่
ช่วย
นับเซเว่น
เอาไหมเดี๋ยว
ว่าส่งคลิปไปยังอ๋อ
เพียง โอม
โอ้
โอ้ เออมาลึกกึกกึย เฮ้ย ไปบ่ สิมากินอย่างงามเด็กงามกินเดี๋ยวบ่นอนเด็กหน่อยนี่นะ อาหมูนะ มาทีละ
หาวกัน วันนี้วันนี้ขากับแขนเด็กเล่นนะ
ก็ไปก็ตื่นก็พอ
เมียน
ชี้
เอ๋ ต้องเอามาเลยกึกกือบอก
เออสร้างไรลูก
คนนี้ยังคือหาวแต่ว่า เออมาเลยกึกกือมาเลยกึกกือมาเลยกึกกือ
ตั้งใจคิดดูสิเดี๋ยวนี้
ตั้งใจแล้ว
เสียงสูงนะเราน่ะ
เออมาเลยกึกกือ
ลูก
มันยิ่งสอง
ให้แม่ขั้นเขียวอะไรลูก
แม่หยอกจ้ะ หยอก โอ้มาลึกตึกตีมาลึกตึกตีมาลึกตึกตี โอ้มาลุกตุกตุยมาลึกตึกตี
เนี่ยเรียกหัวอยู่บ่
ขวาจ้ะ
นี่หนู
แม่นบ่
ได้เอ๊ะแม่นจ้ะขวาขวา
เออ
ตังตังตาเอ วันจูจี เมื่อยวะล่ะ คือสิหัวคักแท้
เอ้ย
อุ้ย คือสิหัวคักแท้ เมื่อยหรือยังเนาะ โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึก กึกกึย
โอ้
เออมาลึกกึกกึย เจ้าจะอารมณ์ดีไปไหนแล้วดีใจจะได้กลับบ้านหรือไง โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยไว้
เหนื่อยไหมคะน้าเอ๊
หน่อยนะคะ
หน้าหยอกจนหน้าแดงเว้ยล่ะ
หน้านี่เมื่อยก็ร้านร้านมวนอยู่บุญ อะไรละให้เยอะให้เยอะให้เยอะเออให้เยอะ
เอาขึ้นมา
ป้าป้า ป้าป้า เออมันลึกตึกตีมันลึกตึกตีมันลึกตึกตี โอ้ยหน่อคนอย่างเนาะ ตั้งใจสิหยอก
พูดนะยังไงเพิ่นหยอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย วันจูจี
เดี๋ยวนี้เพิ่นยังแค่มานี่แหละโอ้ย
เฮ้ย
มาส่งมายังไงกี่
โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเฮ้ย ถึงบ้านแล้วนะ
น้าเอ๊เป็นถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วนะ จึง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  โอเค
นี
มันส้ม่ตัวอยู่มั้ง
โอ้มีคนหยอกแล้วนะเอสิโรงบ้านแล้วลูก
ลึกตึกตีมาลึกตึกตี
เออ
ลึกตึกตีเฮ้ย
โอ้
โอ้ คนน่ะ
ตายแท้แม่เธอตายแท้ เอาโรงพยาบาลแล้วตายแท้
เอากันเลย
วันนี้
ไม่พูดหยอกวันนี้
แท้เป็นตาตั้งวันนี้
เอากันเลย หอดเร็วนะหมูหอดแล้วหมู
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหยอกจนเหงาออก ถึงแล้วนะ
อืมนางเอจะกลับแล้วลูก
ถึงแล้ว
นางเอจุ๊บก่อ
เอาหมู
น
ถึงแล้วมั้ง ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนางเอหน่อยลูก
บ๊ายบาย
แล้วเมษานางเอก็ไปอยู่กับเราแล้วลูก
กูสั่นงือกๆยังหยอกอยู่โอ้คนหมี
นางเอก็กลับ ไปอยู่กันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณแม่
สวัสดีจ้า
จ้า
บายจ้า
เจอกันจ้า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
โอ้ยน่าสงสารนะมองนางเอใหญ่เลยลูก
คิดหอดนะเจ๊คิดหอดนะมีแม่มึงพูดไปไหนมาโอ้มาเล็กติ๊กตีมาเล็กติ๊กตี
บ๊ายบาย
เยี่ยมร่างมาหลังบ่
เฮ้ย
เก่งแขน
บายเจอกันบ๊ายบาย นางเอกกลับแล้วลูก
เอาอยู่เวลาเราสับบน
อุ๊ย
วงจร
แม่ปอ มึงดูขอแนมหาบันนี้ล่ะ
บ่
เออ
เมื่อนา
ลูก โอมาลึกกึกกีใครมาลึกกึกกี โอมาลึกกึกกีลึกกึกกีลึกกึกกีเฮียงงานเอ้ยโอมาลึกกึกกีลึกกึกกีลึกกึกกี โอมาลึกกึกกีมาลึกไม่น่าสงสารจังอ่ะ
ที่สุด
ถ้าพักขอนแก่น
โอมาลึกกึกกีลึกกึกกีลึกกึกกีลึก
แต่ขอนแก่นไม่เป็นไร
ฮะ
กึกกี
แต่ในอะไรครับ
มือมันไม่ใหญ่เหมือนนาเอ๊เหรอลูกฮะ โอมาลึกกึกกีมาลึกกึกกีกัง
เออขาฉีกขาสั้นอยู่
มึงละ ไม่ไม่ไม่ขำเหมือนนาเอ๊หยอกเลยอะลูก หนู
หนาว่ากลมเลยฮะลูก
แนมหานาเอ๊ละ มึงแนมหานาเอ๊ละ
อืม
ฮะลูก
นั่นพี่ต้องสวย
มองหานาเอ๊เหรอลูก ไม่มึงเฮ็ดหน้าเนี่ยล่ะ
หน่อย
หงอยเลย
ไปบอกเขาไหมไปบ้านที่แรก
ลู ก
ไม่ไม่จ้า
ทำหน้าหงอยแล้วนี่ทำหน้าหงอยแล้วเนี่ย
เออสิไม่อีกอยู่
เขาไม่สระว่ายน้ำเลยค่ะ
นาเอกลับแล้วลูก
สี่เหลี่ยมเลย
โอ้มาเลยกึกกึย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 เพียงโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยกึกกึยเพียงโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียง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 
ไปลงบ่วะ เออลงอยู่ จำไม่ได้ พวกจอดไว้เบอร์เซเว่นก็อยู่นี่พยาบาลนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยน้าเอกกลับแล้วหงอยเลยเฮ้ย บ๊ายบายค่ะลูกจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ อุ้ยเหงาเลย
ดูไงครับเนาะ รุ่นรุ่นกับมันใหญ่ครับอันนี้บอก
แนมหาไม่ผู้หยอก อืม บ๊ายบาย
บ้านนึงที่เราก็มี